อือหือ
โอ้โหติด ทอได้3ตัว คือตอนนี้พูดได้อย่างเดียวฮะว่าจบแล้ว obari อยู่ยากแล้วเพื่อน
ตัวไหนรักตัวไหนเลือกได้เลย
ไม่ อันนี้ไม่ใช่ตัวไหนชอบตัวไหนนะครับมึงหายไปกันที่หมดนั่นแหละ ป้าบป้าบ
ภาพ
จบ obari โคตรสิ้นหวังฮะในจุดนี้ผมพูดเลย
เฮ้ย เอายังไงกับเขาดีเนี่ย
คุณภาวนาบอกชุบ ชุบสิครับ obari ชุบแล้วเอาค้อนตีพื้นหนึ่งทีพวกมึงตื่นขึ้นมาอย่าอู้งาน
โอ้โห
ชิบหายแล้วโอบาริ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
แกชุบขึ้นมาไม่ดูเธอเลย
ครับ
จะสลับใครขึ้นไปต่อดีครับโอ้เศร้าใจเลยฮะ
อ่าฮะ
โอ้ไปมาคนเต็มห้องเลยคุณ
เดี๋ยว
obari
ผมลองผมลองยาด้วยตัวเองนะครับ
ได้ฮะ มาในเมื่อ
อืม
obari บอกขอลงไปบวกเองนะฮะ
ครับไม่มั่นใจว่าจะสู้ได้เหมือนกันนะครับ
4นะฮะผมจะบอกว่าใครที่เจอ obari เนี่ย โอ้โหแบน pre-ban กันโคตรไวฮะ เบียร์น้ำกับคูริผมจะบอกว่าถ้าใครที่เจอ
ครับ
obari เนี่ยโอกาสที่จะใช้ทีม speed ฟาดกับ obari ใน real time arena เนี่ยอาจจะยากนิดนึงถ้าของแน่นไม่ถึงจริงนะ
ครับ
obari มันสายประหลาด
ครับแต่ผมก็มีจุดอ่อนเหมือนกันนะครับ
เข้าใจอยู่ฮะอันนี้
ขอบคุณพี่ตีสำหรับการ live ด้วยค่ะ
<laughs> อย่าได้ลบเกาะผมเชียว
ขอบคุณครับ เฮ้ย ข้าวแสงกับอาวิลนะฮะ Last Rider Crown นะฮะตัวละครที่เราเห็นกันจนไม่รู้จะว่ายังไง
อืม อีกตัวผมขอคิดก่อนนะครับยังคิดไม่ออก
ขอบคุณพี่ตีสำหรับการแชร์นะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอออกไปนอก live แป๊บนึงนะ
โอเค
อาเลนเซีย
เอาเลย
นะครับ
ตัวเดิมนะครับ
ว่า เซซีไฟ
อืม
ผมชอบเซซี skin นี้จังเลยน่ารักมาก
ใช่ครับ
ๆผมชอบแบบสาย succubus อยู่แล้วฮะดูแบบ คือชุดแรกไม่ได้เรื่องเลย
อืมแล้วผมจะเอาตัวอะไรไปสู้กับเขาแล้วเนี่ย เขาเลือกตัวมาน่ากลัวมากเลยครับ โอเค
เหมือนรู้ทาง obari อยู่แล้วหรือเปล่าคุณซีบิล
โอ้โห
บิเซเลีย obari เหมือนปิดประตูชนะเลยว่ะ
พูดได้คำเดียวครับตอนนี้โอ้โห
กัดฟัน obari บอกกัดฟัน
โอ้โห
คุณซีบิลนี่ใจอำมหิตนะพลิกมาแต่ละตัวเอาอะ obari บอกว่าทางเลือกกูยังมีไทยวิแสงบิน
โอ้โห โอ้โห
คือ
จบแล้วครับ
เป็นการเคา
ปิดประตูชนะเรียบร้อย
เตอร์พลิกไปไปมาเอ้ยผมเชื่อใน Remnant ของคุณ
โอ้โห
ผมเชื่อใน Remnant สายประหลาดของคุณ เอาละครับ turn ของคุณซีบิลนะฮะ
นะครับเรามาวัดกันว่าเขาจะมิดหรือเปล่าครับถ้าเขามิดเราก็มีสิทธิ์สู้นะครับ
แต่ว่ากด Soul Burn มาตั้งแต่แรก
อือหือ
กด Soul Burn มาคือกะว่ากูไม่สน resistance หายไปซะ
เรียบร้อยโอ้โหจบกัน
หัวแดงเถือก
โอ้โห้
โอ ติดลบ defense ด้วยฮะจบแล้ว obari
ครับ ลาก่อนชาวไทย
ไปซะไอ้พวกเวล โอ้ย
โอ้โห
กูละเพลียใจ เซซิกระโดดจิ้มป๊าบ
ไร้เทียมทานจริงๆนะครับคุณซีบี้ อือหือ
โอ้โหติด ทอดไป3ตัว คือตอนนี้พูดได้อย่างเดียวฮะว่าจบแล้ว obari อยู่ยากแล้วเพื่อน
โอ้ไม่ไหวเลยจริงๆครับ โดยเฉพาะไวโอมืดนี้หลบไม่ได้เลยแม้แต่ดอกเดียวเท่าที่โดนมาและตอนนี้ก็ยังหลบไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
ตาบอดด้วย หลบไม่ได้แล้วตาบอดด้วยฮะไหนวะที่เขาบอกว่าอะไรนะ
โอ้โห
RNG 30% 70% นะ
มาโอ้โหตาบอดก็คิเป็น
เราคิดว่าเชย obari miracle ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ถึงครึ่งหลอด
ได้เลือดมาตึงหนึ่ง
ขอให้รอดไปถึง turn หน้า obari ถ้ารอดไปถึง turn หน้าได้ชีวิตจะดีขึ้นมั้ง
เอายังไงกับเขาดีเนี่ย
เคาะเอาโล่ไปเคาะมัน เอาละครับ อาเลนเซียปาบปาบปาบ
ครับ เดี๋ยวดูความโหดของอาเลนเซียนะครับ
เฮ้ยอาเลนเซีย
ยังไงยังไม่แผงฤทธิ์ยังไม่แผงฤทธิ์
ยังไม่มายังไม่มา เดซิไฟว่ายังไงฮะ Soul Burn ยัง
โอ้โห
ลด attack ไม่เป็นไรฮะ ยังพึ่งพาไวโอเลตได้อยู่แต่ว่าบิเซเรีย ขอโทษครับภาคผิดบาซ่าก่อนฮะถึงตาบิเซเรียแล้วครับ
เหมือนเขาจะค่อยๆเก็บทีละตัวเลยนะครับตอนนี้
ว่า ผมว่าไว้
ชอบตัวไหนรักตัวไหนเลือกได้เลย
ไม่ อันนี้ไม่ใช่ตัวไหนชอบตัวไหนแล้วครับมึงหายไปกันให้หมดนั่นแหละ
โอ้ อันนี้เรียกว่าโศกนาฏกรรมหมู่
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าคุณก็ยัง
มาอย่างน้อยเราก็ทำให้เขาเลือดลดได้หนึ่งที
บัฟไม่ได้อยู่ดีนะ
ไม่เป็นไรฮะ
เอามอไซค์ไปชนมัน โอ้โห
อือหือลดได้ตึงหนึ่ง
อาจจะมีลุ้นฮะโดนทุบบาซ่าไปหนึ่งทีโดยเมดโคเอครับ ป้าบป้าบ
ภาพ
จบ obari โคตรสิ้นหวังฮะณจุดนี้ผมพูดเลย
เฮ้ย เอายังไงกับเขาดีเนี่ย
โบโบโอ้ย obari จะไหวไหมฮะจะไหวไหมฮะ คอมเมนต์ในทาง YouTube นะครับคุณภูวนายดีจ้า obari ขอเสียงหน่อย
โอ้เสียงไม่ออกแล้วครับตอนนี้
โคเอกล้ามากเก่งมากฮะในคอมเมนต์ YouTube ว่าอย่างนี้
ความหวังของตระกูลแล้วนะครับเมโคอี้
Remnant Violet ลาก่อนฮะ เป็น fight ที่ obari กัดฟันทนมากนะเนี่ยผมพูดเลย อัส เฮ้ย
ครับ
Why you don't just surrender ฮะทำไมแกไม่ยอมแพ้ซะล่ะฟาดบาซ่าไปหนึ่งที
ตราบใดที่เรายังมีเมดเรายังมีหวังนะครับ
นั่นแหละครับ
นี่แน่
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วยังไง
เฮ้ย
obari
เฮ้ย
obari ยังไงกระโดดทุบบาซ่า
เฮ้ยนี่ไง
เอาละครับบาซ่าไปแล้วฮะ
ครับ
แต่เหลือ
3-3เท่ากันครับ
พิเซเรีย ฟาด
ยัง3-3เท่ากันอยู่
ยังได้ยังได้ โบะโบะโบะ
โอ้โห
เรียบร้อยครับคริมสันอามีนบินไปแล้วฮะ เดินของเซซิเลียฟาบเข้าให้
เรียบร้อย
ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ครับตราบใดที่เรายังมีเมดโคอี้
เมดโคอี้นี่ของรักของรัก obari นะครับ
ครับลูกรักเชียว
คุณภูวนายบอกชุบชุบ ชุบสิครับ obari ชุบแล้วเอาคอตีพื้นหนึ่งทีพวกมึงตื่นขึ้นมาอย่าอู้งาน
โอ้โห
ชิบหายแล้วโอบาริ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
แกชุบขึ้นมาไม่ดูเจอเลย คุณ XZ บอกชนะนะนั่นนี่ไงบินไปแล้ว
ไม่เป็นไรฮะเราทนต่อไป
ได้อยู่ได้อยู่ obari มั้ง
ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องทนต่อไป
ยังไง เอานี้
สู้เขาลูกรักสู้เขา
ผมต้องดูฮะว่าโอบาริจะเก็บใครก่อนหรือว่า
โอ้
obari จะโดนใครเก็บอด buff ลบ buff ไป ปาบ เฮ้ยเดี๋ยวนะบิเ
ต้องเรียกว่าจะโดนเก็บเมื่อไหร่ดีกว่าครับ
ซเลียเขาไม่ลบ buff ใช่ไหม บิเซเลียมีห้าม buff แต่ไม่มีลบ buff ใช่ไหมผมจำผิด
ช่วงนี้สัญญาณผมไม่ค่อยดีนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลบครับลบช่วงนี้สัญญาณผมไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีเสียงกระตุกบ้างนะครับช่วงนี้
ได้ได้ได้เข้าใจครับ
ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับ
ได้ครับคุณภูวนายบอกชุบ
ลบลบลบครับลบลบ
คุณภูวนายบอกชุบมาโดนทุบ
ลบก่อนนะครับแล้วก็แปะห้ามบัฟ ครับเหมือนตอนนี้เหมือนสัญญาณผมกระตุกนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คุณ obari ฟังเสียงจากของผมในช่อง Discord เนี่ยแหละครับอย่าไปดูตามคลิปนะคลิปจะดีเลยนิดนึง
มันก็กระตุกอยู่นะครับ โอเค
ไหวไหม มาแล้วฮะเซซิว่ายังไง
อือหือ
เอาวะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าลาดไรเดอร์ขาวไม่จะแบกทีมนี่มัน
เอาวะ เราต้อง เราต้องเราต้องใช้ความถึกเข้าสู้
obari miracle เอาว่า
อือหือ2-2เท่ากัน
ตอนนี้ผมเดาว่าคุณซีบิลพยายามจะเก็บเมดโคอี้แล้วนะฮะ โอ้ยหมัดมังกรปาบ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 
จะตายไหมเนาะโอ้ยังไม่ตายครับ
เฮ้ยบิเซเรียไปแล้วเหลือแค่ปลามังกรแล้ววะ
โอ้โหพลิกได้ยังไงกันเนี่ยพลิกแบบงง
พลิก obari miracle ปั๊บบนหัวของมึงหายไปซะ
ๆ1-1เท่ากันนะครับตอนนี้
โอ้โหดูจากเลือดฮะเอาละครับ จะบอกอะไรดีละควายกับควายมาชนกันฮะเนื้อกับเนื้อมาชนกันแล้วนะจุดนี้นะฮะ
ครับ ครับตอนนี้ผมได้เปรียบอยู่ครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ผมพร้อมแล้ว
obari
ถ้าไม่ตายตอนนี้ก็
ไม่รู้จะตายตอนไหนแล้วครับ
ลาก่อน ลาก่อน
โอ้กด soul burn ด้วยนะฮะเอาชัวร์ obari บอกกูเอาชัวร์กูเอาชัวร์ ชนก็ให้มังกรก็มังกรเถอะวะ
โอ้โห
เรียบร้อย
รอดได้แบบงงๆนะครับ
คุณฮารุซังถึงก็พิมพ์ในแชทนะบอกเอาเรื่องจัด obari นะฮะ โอ้โห
โอ้โหใครจะเป็นผู้ท้าชิงต่อ มาเลยครับคุณฮารุซังแล้วกัน
ดึงฮารุซังขึ้นมาเลยครับฮารุซังแซว obari เหรอ obari บอกมา ฮารุซังบอกกูไม่อยากจะโชว์เห็นไหมลิลิเบตลิลิเบต
มา โอ้โห
คุณไนซ์บอกสวัสดีครับนี่คือเกมอะไรครับ Epic Seven ครับผมคุณ KKL บอกเป็นไงอัศวิน4ตัวอำมหิต เบียร์น้ำกับเรวี่มืดนะฮะกับราวี่มืดบินไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้คือ
เรียบร้อยครับเขาเอาตัวของผมไปเรียบร้อย
เอาข่าวเอาร้านไรเดอร์ข่าวไปแล้วตอนเนี้ยปัญหาความบันเทิงอยู่นี้ฮะคือตอนเนี้ย โปรเจกต์เนี้ยวันเนี้ยคือผมมาพากกับ obari แล้วตอนเนี้ย obari แม่งเล่นด้วยละ เล่นไปพากไป obari
<laughs> เล่นไปพักไป
บอกว่าเล่นเองให้ความรู้เองฮะ
อืมคิดไม่ออกเลยครับรัดไรเดอร์ขาวของเรา
เซซิมืด เซซิมืด คุณ XZ บอกส่วนตัวเป้าเนี่ยดึงฮารุซังผมว่าใช่ แลนดี้ รูเอลแสง
ลูเอลด้วย
ผมไม่รู้ทำไมคือบางคนเขาเรียกแค่รูเอลเฉยๆบางคนก็เรียกรูเอลแสงมันก็มีร่างเดียวปะ
อ่า เขาคงเรียกธาตุเพิ่มไปด้วยอะครับ
อ๋อ เป็นความเคยชินลูกรัก obari ครับใครก็ได้แบน mage มาทิ้ง
สัญญาณหลุด
ใครก็ได้แบน mage obari ทิ้งไปทีฮะผมได้ยิน obari ได้ยินอยู่
ได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหล สัญญาณหลุด
ได้ยิน
อืม
ใครก็ได้ครับแบน mage โคเอของ obari ทิ้งไปทีครับ อย่างน้อยทำให้ทีม comp มันเสียไม่ได้แต่มันเสียกำลังใจแน่นอนฮะคุณผู้ชม คุณเมเทโอมาสเตอร์บอกว่าแบนคราวแสง แบนคราวแสงคุณ obari แล้วก็หัวเราะมานะ เอาว่ามาอันเซชัน
อืม
ลูลูกา
ขอคิดแป๊บนะครับ
เครียด ฝั่งนู้น
เครียด
damage บ้ามาก อันนี้เอาตามความคิด obari เลย obari ว่าควรจะแบนคนจะแบนตัวไหนของฮารุซัง
โอ้โหแบนยากนะห้าตัวเก่งหมดเลยครับ แต่ถ้าเป็นผมก็
ตอนนี้ผมมี
คงแบน ลูเอลนะครับ
แบนเวล แต่ไม่รู้ทำไมผมกลัวลูลูก้า คุณเมโดบอกว่า
อ๋อลูลูก้า
อนาคตจะมีลูเอลมืดครับผมมาจากอนาคตสุดยอดมากคุณเมโดเอาดิเอาดิ
ถ้าใครฟังเสียงผมกระตุกกระตุกต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าสัญญาณค่อนข้างจะไม่ดี
เสียง obari ที่มาช่องผมไม่กระตุกครับ
โอเคแต่ผมกระตุก
หน้า ของ obari น่าจะมีปัญหาทางฝั่ง receive ของ obari ครับแต่ว่าทาง
<laughs> อ่า
send ออกมาไม่มีปัญหากับผม
โอเคครับ
คุณภูวนายบอกแบนรูเอลโอเคครับตามนั้นฮะ เอาละครับเมดโคเอ
ลูกรักครับ
ป้าบเข้าไปเอาละครับ
โอเคครับพร้อมตั้งรับแล้วครับ
ทุบยังไม่พอกูอัมมาตะ เอาละฮะ
เข้ามา
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาได้
กัดฟันนะ ทางฝั่งฮารุซังบอกกัดฟัน คุณภูวนายถาม
เราพร้อมตั้งรับครับ
มาครับว่า obari ฟาร์มเซต immune จากไหนใส่ทุกตัวเลยโอ้ obari นี่สายฟาร์มแบนชีครับผมตอบแทนมันได้เลยครับ
โอ้โห อ่าผมฟาร์ม A11 อยู่อะครับ
ไอ้นี่แม่งสายล่าผีแม่ไม้ครับ
<laughs> ปกติไม่ค่อยฟาร์มมังกรครับเพราะว่าเอา stamina ไปฟาร์มหันอื่นก่อน
เดี๋ยวนะสรุป obari ฟาร์ม A11 กับ B11 ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
เซต immune มัน
<coughs>
เซต immune มัน A อ๋อเซต immune มันแมงมุมเนาะ
ใช่ครับแมงมุม 11
แล้วก็ถ้าเซต resist จะเป็นแบนชี่นั่นแหละครับ obari เป็นฟาร์มสองฮันอะ รู้ๆกันรู้ๆกัน
เอาตัวอะไรดีคิดไม่ออก
รักตัว เอาว่ะอะไรโอ้ยบินไหมเนี่ย
น่าจะเหลือหน่อยหนึ่งครับเลือด
เกาะกระจาย อุ้ยกระจายเค ไวโอมืดฮะ ไวโอมืดที่ใช้ได้จริงๆผมบอกเลยฮะ แม่งแรงเวอร์วัง
buff เต็มหัวครับตอนนี้
มาแล้วฮะ one more turn
6,900อีกรอบหนึ่ง6,000ครึ่งหลอดครับ
เอาเรื่องนะเนี่ย คุณโบนะบอกเชียร์แลนดี้แล้วก็มีการพูดมาว่า buff เยอะไปป่ะ <laughs> เนี่ย
มาแล้วจ้ะ
คุณภูวนายบอกว่า
ผมแพ้พวกทีมลบ buff ครับ
คุณภูวนายบอกว่าน่าใส่ Wall of Order มาทุบมากจริง <laughs> คือถ้าแลนดี้ได้ยิงนะครับพร้อมอะไรนะ Wall of Order ในขณะที่ obari ไม่มีกันอะไรนะไม่มี Invisible เนี่ยผมว่ากระจาย
อมตะ
ผม
อ่ะฮะ
ว่ากระจาย
หมดกองแน่นอน
คุณเมเทโอมาสเตอร์ถามว่าควีนใช้ตัวอะไรลงบ้างฮะ แบบฮันนะ
ควีนใช้อะไรลงบ้าง อ๋อหมายถึงแมงมุมใช่ไหม
สัญญาณหายนะครับสัญญาณหาย
แมงมุมนี่คุณเมเทโอจะลง
แมงมุมจริงๆหลักๆก็ลบ buff บอสให้ได้ครับ
ครับ ผมว่าตัวหลักๆอันนี้ถ้าผมใช้ประจำนะ
<coughs>
ตัดแชมเปี้ยน
สัญญาณหาย
เซเลโต้ไปจะมีเอเลนาครับ
ครับ
เอเลนาเนี่ยเป็นตัวหลักแล้วก็ที่เหลือก็เป็นตัว cleave ผมใช้เอเลนากับทามารินอะ ที่เหลือก็คือเป็นตัว AOE เลยนะครับสำหรับการลงแมงมุม13แต่ถ้าลง 11
แต่จริงๆผมขอเสริม
ได้
แมงมุม13หน่อยครับ
ครับ
แมงมุม13จริงๆถ้าจะให้ safe จริงๆควรจะมีตัวลบ buff berserk บอสไว้ติดไว้หนึ่งตัวกรณีทีมไม่ยังของยังไม่แน่นนะครับ
ทีนี้มาใช้ artifact ช่วยได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไวโอลิน
ใช้ Artifact Violin ช่วยได้
ครับไวโอลิน
คุณพีรพัฒน์บอกสวัสดีครับ
ดีจ้า
คุณเมเทโอติดอยู่12 55
ติดอยู่12ติดอยู่12มีไวโอลินของไอเอล่าชื่อ artifact อะครับ หาใส่ให้ mage ไว้สักตัวหนึ่ง จริงๆถ้ามีเซราโตมืดก็ใช้ได้แต่ว่าใช้ใครนะ เอเลนากับทามารินก็ strip buff ได้ครับ
ทามาริน
สวยเลย obari เล่นไป2 win แล้วนะฮะ ตอนนี้มีคนแซวนะฮะเอาเรื่องจัด
ต่อไปใครดีครับ
obari นะครับ อ๋อไม่ใช่ฮะคุณฮารุซังโดน obari เล่นไปแล้วฮะ เพราะคุณลูเกียพิมพ์มาว่าสุดๆนะครับ obari บอกเลยโอเคแกเป็นไลฟ์ต่อไป
โอเค
obari ไอ้อำมหิต
คุณภูวนายบอกว่าธรรมลินลาสแลนดี้วิเวียน55แล้วก็กรีดกรีด คุณเมเทโอบอกว่าใส่ให้โตมืด
ใช่ใช่ โตมืดก็ได้อยู่ครับก็ได้นะแต่มันต้องมีตัวคอย support มานะมันลง โตมืดมันลงได้แค่ A11 โซโล่อ่ะ12นี่โอกาสน่าจะ ต่ำกว่า 50%
แต่13ลงไม่ได้เลยนะครับ
13เอ้ย13มันโยน buff กลับไม่ได้นี่
ใช่ มันลงไม่ได้เลย แล้วก็ถ้ามี buff เกิน3ปุ๊บบอสจะ buff ทันที
คือ
ลบเขาเรียกล้างทุกอย่างแล้วก็ buff ตัวเอง
คือเงื่อนไขคือห้าม
อ่า
debuff แมงมุม13อ่ะห้าม debuff มันเกิน3 debuff
เกิน
อ่ะ
เกินใช่เกินสองถ้าอันที่สามปุ๊บก็เริ่มเลย
คุณชุติพลบอกว่าขอรหัสหน่อยครับ
บอกว่าอะไรนะ
ขอรหัสหน่อยครับ
รหัส1234ครับ คุณลูเกียบอกว่าไม่คิดเยอะฮะ ตอนนี้นะครับขอมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แบนเบียร์น้ำกับวิวมืดนะฮะ คุณลูเกียบอกว่าเอาอะไรนะ CCF นะครับ เซซิมืด obari บอกว่าได้ดีครับ ได้ดีครับ แบนเบียร์น้ำเอาเบียร์มืดไป
ว้าว
คราวแสง
คุณเมเทลบอกว่าตอนนี้ทีมมันโต้มืดวิวไม้ลาสเอสซีทามะห้าห้า ทามะห้าห้า
ผมว่าเอาโต้มืดออก อาจจะต้องเอาโต้มืดออก หา AOE ตัวอื่นแทน ถ้ามีแลนดี้ก็ดีครับ ถ้าไม่มีเอาตัวอื่นนะครับ
คุณไรนะบอกว่ารอดู obari โดนตบ
โอ้ เรารอมา3 ตาแล้ว
โอ้มีค
ถ้ามีคนรอดู
นรอโดนตบเลยครับ
ถ้ามีคนถ้ารอ obari โดนตบครับ ผมว่าไม่สะใจเท่าเข้ามาตบ obari เองครับ
โอ้อย่ารังแกผม
คุณภูวนายบอกว่า
เมื่อไหร่สลับของจะมาแล้วเมื่อไหร่จะ buff ที่ประกาศ buff ล่าสุด ต้องบอกว่าเมื่อไหร่ สลับของอะเหรอ สลับของคงพักนึงอะฮะ พอเพิ่งผ่านไปเนาะ
คุณ
buff ที่ประกาศ buff ล่าสุดคือยังไงเอ่ย ถ้า buff ที่ประกาศล่าสุดน่าจะอาทิตย์นี้ปะ
อืม น่าจะอาทิตย์หน้าเข้านะครับถ้าจำไม่ผิด
เอาว่ะ obari คาวแสงแกไปแล้วว่ะ
ผม
obari บอกแฟนแบนดิซี่ฝั่งนู้นเหมือนกัน
คุณเมเทลบอกว่ายังไม่แตกก่อน limited ครบทุกตัวแต่ยังไม่ทำฟาร์มอยู่
เรายังมีน้องเมดอยู่ แม้ว่านางจะยังไม่ได้บัฟก็เถอะ
อ่าฮะ เดี๋ยวต้องขอโทษนะครับบาง wording YouTube มันกรองออกไปนะครับ
ใช่แต่
จริงๆ คำว่าแตกไม่น่ามีปัญหาอะไรของมันวะ YouTube
คือถ้าอ่านทันน่ะก็ทันนะแต่ถ้าไม่ทันก็คือ
มันไปโดนสกรีนลบออกไปนะครับ limited ครบทุกตัวยังไม่
แต่ยังไม่ทำฟาร์มอยู่
ทำฟาร์ม เหมือนกัน เฮ้ยแต่ผมไม่มีลีลิเบตว่ะผมอยากได้ลีลิเบต แต่กลัวกดแล้วได้นี่มากเลย
พี่อย่าพูดว่าพี่อยากได้ตัวไหนเว้ยพี่ป้อง
ไม่ต้องกลัวครับผมได้เรียบร้อยแล้วลีโอมืดใช่ไหมครับ
เลโอมืดอะเหรอตัวละครแสงมืดที่เก่งที่สุดในเกมกูยอมใช้สไลม์ช็อกโกแลตดีกว่า
โอ้ โอ้รักผมมาก มาอย่างรวดเร็ว
คุณอิดคอยบอกว่าสวัสดีครับโสดครับไม่มีผัว
โอ้ยสุดยอดมากเลยครับ
คุณภูนะบอกเคนมาว่ะ
เอามา ปึ๊ส เอาแผน obari ครับ ใครมีลบ buff obari จัดการมันเดี๋ยวนี้ครับ
คุณชุติพลถามว่าเอลเฟนจะ buff เมื่อไหร่เหรอครับ
ใครนะ
เออผมลืมบอกเบลผมสายเคาน์เตอร์นะครับ
อ้าวเบลสายเคาน์เตอร์
โอเคปะ
มีคนถามมา obari บอกว่าเอลเฟนจะ buff เมื่อไหร่เอลเฟนตัวไหนวะ
โอ้น่าจะยากอะเป็นตัว limited น่าจะยากมาก
เอลเฟนอ๋อโอเคผมนึกหน้ามันออกแล้วแต่อย่างที่ obari พูดครับน่าจะยากเพราะเป็นตัว limited
ใช่ครับ
คนไม่
ใช่
ได้ใช้เยอะและไม่เจอปัญหาเยอะขนาดนั้นนะฮะ
คุณเอ็กซ์บอกว่า obari ต้องเลิกใช้
ใช่ครับเป็นส่วนใหญ่ก็สะสมความน่ารักซะมากกว่า
mage FG จะได้ buff
ผมก็คือหนึ่งในนั้นเลเวล5แล้วก็นอนคลังเรียบร้อยครับ
โคตรเศร้า มีคุณเอ็กคุณเอ็กซีบอกว่า obari ต้องเลิกใช้ mage โคอี้ว่ะ สมายเกตจะได้ buff
อ่ะ
อ้าวอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ
<laughs> คุณ
คุณภูวนายบอกว่าลีโอเก่งนะอย่าจบจับลีโอ
กูพูดถึงเลโอมืดนี่ พูดถึงเลโอในมิติคู่ขนานปะเนี่ย สมมุตินะ obari ยังอยู่ปะวะ
สมมติว่ายังอยู่ยังอยู่
สมมุติว่าเลจะบิวเลโอมืดอะ คือแบบสมมุติเลย
อือฮึ
obari จะบิวสายไหน
โอ้โหคิดไม่ออกจริงๆ skill เรียวมืดเป็น skill แห่งอนาคตดังนั้นคิดไม่ออกเลย
โคตรแบบโคตรเดือด
คุณเมเทอบอกว่าเท่าที่ดูมาคุณ obari หลักๆนะคาวแสงหมิงแสง mage แล้วก็ตัว damage
เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่นั้น
เฮ้ยอย่าบอกเขาสิอย่าบอกเขาสิ
คือถ้าตาไหนอ่ะมันไม่เอามอนสตัสเทเนเบียมานะมันก็ต้องเอาไวโอมืดมา โอ้ไม่ได้งนงี้ว่ะ obari คนในห้องเยอะขึ้นแล้วว่ะ
มาเรามีสโลแกนเหมือนเดิมใครคอมเมนต์มา
ใครคอมเมนต์กูลากมาตบอะ obari บอก
ขอบคุณคุณวิลลี่สำหรับการ follow ด้วยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการ follow เพจผมนะครับแต่ว่าไปตามเพจ obari ด้วยนะฮะ obari กำลังจะมีคอนเทนต์ Epic 7 ในอนาคตนะฮะ ก็เดี๋ยวเพจปล
ครับตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ
ก็มีนะฮะเพราะงั้นทุกคืนเสาร์นะครับทุกคืนเสาร์เราหาสมาชิกมาตบตีกันนะครับเพื่อความบันเทิงของพวกเราทุกคนนะฮะ
อ่ะ คุณอีคอยบอกว่าอาหมิงแสงเล็ก
แต่ผมว่าเหมือน obari โดนรังแกมากกว่านะครับตอนนี้
นี่จนถึงตอนนี้กูเห็นมึงรังแกเขาอย่างเดียวเลย obari
อ้าวเหรอครับ
แหม
อาหมิงแสงเรสเท่าไหร่เหรอครับ
โอเคอาหมิงแสงเลสเท่าไหร่ obari มีคนถามมา
ยังไงนะครับ
นี่ไงไอ อามินแสงอะ
อ่าฮะ
resistance เท่าไหร่
resistance จำไม่ได้
เกิน
เพราะว่าผมโม speed มา240
<laughs> หมิงแสง speed 240ไอ้อะไม่นะ
ใช่
อ่ะ
<laughs>
คุณภูวนายบอกว่าอยากได้ลีโอเขียวจะ one shot แบนชี
จำเป็นต้องมีครับจำเป็นต้องมี เพื่อการ one shot บัญชีครับ เราพูดเราต้อง scope ตรงนี้นะเราพูดถึงลีโอไม้นะเราไม่พูดถึงลีโอมืดนะครับไอ้นั่น อยู่ต่ำต้อยยิ่งกว่าสไลม์ช็อกโกแลต
ว้าว
<laughs> obari บอกชิบหายแล้วฮะเห็นบาซ่าอยู่ลางๆเอ้ยย่า
อ่า
obari บอกว่ามาเลยมาเลย
เริ่มเปลี่ยนแนว เราต้องเริ่มเปลี่ยนแนวแล้ว
มึงต้องแบนโต้มืดกูนะฮะ obari บอก คุณลิทึมว่ายังไง
คุณอิดคอยบอกโก้
เหมือนคุณลิทึมจะรู้ทางผมเป็นอย่างดีนะครับเลือกมาแต่ละตัว
คุณดีทรอยบอกโก สุรินทร์นะครับ เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ของประเทศไทยนะคือกูไม่กะเล่นมุกนี้เลยแต่ว่ากูปล่อยออกไปบ้าง
คุณไนซ์บอกตัวเทพ
แย่
ช่วงนี้นั่งนิ่งแล้วครับ
ทำไมฮะจุกๆเหมือนโดนรังแก
รู้สึกว่าโดนเคาน์เตอร์มาทุกตัวเลยครับ
คุณภูวนายบอกแกงมากสงสารลีโอมืด
คือผมไม่ได้อยากจะแกงลีโอมืดเว้ยคือผมพยายามแล้วเชื่อผมเถอะตั้งแต่ผมได้มันมาในคลังผมแบบนอนเอาแบบเอามือคิดเอาแบบเอาตีนก่ายหน้าผากแล้วคิดว่าเฮ้ยอาวุธของไอเซตอะไรนะไอเซตใหม่อ่ะ
โอ้
จะพอเอามาใส่กับมันได้ไหมนะคิดไปคิดมาฮะโอเคกูไม่อยากล่าใครเดท <laughs> ไม่เอา
ทำไมเหมือนผมรู้สึกว่ากำลังจะโดนแบนอาหมิงแสงยังไงก็ไม่รู้
ใช่ผมว่ามันน่าจะบินแล้วล่ะ
คุณลิทึมเหมือนจะรู้ทางผมเป็นอย่างดี
ฝั่งนู้นเขาเลือกแบนไปแล้วด้วยฮะ obari ยังไงดีทางเราอ่ะเราเอาไงนั่นไง
นั่นไง
คุณเอ็กซีบอกแบนซีเซลโตชัวร์
ไม่ฮะเขาแบนหมิงแสงฮะเพราะว่า obari ดันประกาศผ่าน live ไปว่าหมิงแสง speed 240เร็วเร็วเหรอมึง
เหมือนหลุดปากออกไปเรียบร้อย
คือถ้าบอกเขาถามค่า resistance ไม่บอก speed เรียบร้อยไทวินแสงฮะ ไทวินผู้ทะเยอทะยานเลือด 20,000 นะครับทำเป็นเล่นไป อัดอินอย่างอลังสมกับเป็นตัวละคร5ดาวปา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  ลด speed และ stun
โดนสวนกลับมา
คือเลวี่เนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะผมบอกเลยว่า build set counter เนี่ยแม่งแสบสันมากเลยนะตัวละครตัวนี้
เหมือนตอนนี้กำลังเสียเปรียบเล็กๆนะครับ ไม่เล็กละ
ไม่เอายังได้ฮะแลนดี้คุณยังไม่บิน เอาชิปหายแล้วครับณจุดนี้ ปั๊บ ปึ้ง ทุบคอนเอาละฮะ มาแล้วฮะ
แล้วผมจะเอายังไงต่อฮะ
คุณภูวนายหัวเราะมาแล้วบอกถามไม่ตรงคำตอบ
<laughs> ถามไม่ตรงคำตอบ อุ้ย อุ้ยพล็อกด้วยพล็อกสองข้างลาก่อน obari ตายแล้วเกิดใหม่เหมือนกัน
ยังเรามีชุบ
ตายแล้วเกิดใหม่เหมือนกัน
เรามีชุบ หมดกอง
กลับมาแบบเบาๆฮะโอ้
โอ้โห
ลุกขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ obari โชเดะ
โอ้โห
อุ้ยจบละช่วงเวลาของ obari จบสิ้นลงแล้วนะครับ ไทวินบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
ยัง เรายังมีเมดอยู่ ความหวังเมดน้อยๆของโอบาริ
รู้จักไหมบลูฮาวาย
ไม่ขี้
ไทวินบอกยังได้อยู่ฮะจะทุบใครดี obari เลือกที่จะทุบลาวี่ไม่เคาน์เตอร์ฮะ ถึงเวลาแล้วเฉิดฉาย เอาละฮะ เอาละฮะ
โอ้โห เม็ดน้อยๆเอาละฮะคุณลิทึม
เอาละฮะ ลาก่อนฮะเมโคย ปาบ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ตาย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
มาเรามีความหวังกับเม็ดน้อยๆอยู่ครับ
จะมีความหวังอะไรอีกวะ
คุณภูวนัยบอกโอบาริขิดแล้วก็หัวเราะมา
มีคนหัวเราะ
คุณอิดคอนบอกว่าเป็นยุคที่ราวิไฟเก่งกว่าร่างมืดตัวเอง
เหมือนมีคนสะใจ obari โดนตบ
ใช่
แล้วก็คุณเมเทโอบอกเอ้าหมดตี
<laughs> เรียบร้อยอะมีคนคว่ำ obari ไปได้ฮะคุณลิทึมฮะ